สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามาจุดบั้งไฟครับผม สองบั้งท่ออัน 1/2
20
ขนาด20เซนครับผม เดี๋ยวเราไปตั้งฐานจุดขึ้นมาตั้งพุ่นกันเลยครับ
ปล่อยเซียนตองไปตั้งฐานก่อนพี่น้อง คือว่าเซียน
จัก มาลุ้นนำกันครับ
บรรยากาศบ้านหน้าบ้านไฮ่เฮา ท้องทุ่งนาเขียวขจีพี่น้อง ท้องทุ่งนา คูคลองหนองบึง นี่ครับคูคลองหนองบึง สุดยอดความงามเลยทีเดียว เป็นคลองสาธารณะเลยพี่น้องคลองสาธารณประโยชน์ คลองนี้จะเชื่อมต่อกับ คลองลำนางรองเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วปากไผ่ใส่ฐานล่ะครับ
มาจา กเขื่อนลำนางรอง ตอนนี้เซียนตองของเรา
อันนี้นะ
กำลังแจงตัว
บางแรกบางขาวครับผม ท่อไฟครับผม
บั้งสีขาว ท่อไฟ 1/2 สีขาว ยาว 20 เซนติเมตร กำลังทำการขึ้นฐานแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะพี่น้อง เป็นจังไดเฮากะ มา ลุ้นกัน กับบั้งไฟเซียนตองเนาะพี่น้องเนาะ สิคือบ่ สิขึ้นหรือบ่ขึ้นจังได ก็อยู่น้ำเซียนตองเนาะพี่น้องนะ บ่เป็นหยังคลองอันใหญ่ เอาเซียนตองลงตมไหนพี่น้อง
ตะกล้อง ขาดไฟแช็กครับ
ไปเช็ค ลืมไปเช็คบ่เซียน
ไฟแช็กครับผม
อ้าว
ขาดไฟแช็กขาดไฟแช็ก
เซียนลืมไปเช็คพี่น้องเอาหยังจุด โอ้โอ้โอ้ ถ่ายกล่องสองกล่องพี่น้อง ใส่กันสดๆ
ตากล้องพร้อมไป
แต่งตัวเรียบร้อย
เรียบร้อย
ปล่อยขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาหลายๆ 3 2 1 ไป ปล่อยไปเลยสวยงาม ปล่อยขึ้นสวยๆ
เห็นนอนเงาอยู่ครับวันนี้
เปิดฟ้าพญาแถน ขอฟ้าขอฝนเนาะให้ลูกให้หลาน 3 2 1 ไป ปล่อยไปเลยสวยงาม บั้งไฟขึ้นสู่ฐาน
โอ้ย แตกครับผม
แจกพี่น้อง คือว่าจังสันพี่น้องบางแรก แหกมัน
เบิ่งกัน โอ้ยออกหัวครับ
ออกหัว
ออกหัวออกหัว
ปัดบนหนึ่ง
ออกหัวครับพี่น้อง โอ้ย
ออกหัวทันว่าเซียนว่า
นี่ครับ
โอ้ถึงว่ามันบ่ค่อยดังมันพี่น้อง
ออกหัวครับ
ออกหัว คือเล่ายังดีๆอยู่เลย <laughs> เซียนตองเห็นบ่น้ำเซียนตอง
ปาด
บางแรก ก็ ผ่านไปโดยดีพี่น้อง
เบิ่งบังสองครับ
อ
สาธุขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
อกหัวเสือพี่น้องบางแรก บางสอง
บังสองบังสอง
จัดการแต่งตัวขึ้นฐานให้เป็นที่เรียบร้อย ดูแลความปลอดภัย ทรัพย์สินตัวเองพี่น้อง บางนี่ก็ค่อยไปได้สวยงามเนาะ
ไปเด้อไปเด้อ
ถึงกับนกบินมายามเลยทีเดียวพี่น้องแตกบางนึงคุณ คัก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 บังไฟเสี้ยนสองบังแรก แหกมัน
อ้าว
บังที่สองขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมเด้อบัดเนี่ย
ก็ขอให้ไปได้สวยงาม ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาหลายๆ 3 2 1 ไป
ล่มครับ
3 2 1 ไปคอยไปได้สวยงาม ไปเปิดฟ้าให้เบิ่งจักบังแน่พี่น้อง ไปได้สวยงามไป 3 2 1 ไป คอยไปได้สวยงาม ใจเง่าครับพี่น้อง คอยไปได้สวยงามเลยเปิดฟ้า ไป
โอ้คือกันครับ
สูตรเก่า พี่น้อง
โอ้
สองบังบ่ขึ้นจักบัง20 เส้นของเซียนต๋องบ่ผลประสบผลสำเร็จจากอันตัวนี้แตกเครื่องให้ยิงหัว
ยิงหัวคือกัน
ยิงหัวคือกัน โอ้พี่น้อง20 เส้นสองบังหัวรู้ มาสูตรเดียวกันเอามาโซ่
โอ้ยิงหัวคือกันครับพี่น้อง
เอามาเข่าผมเข่าผม โอ้สองบังบกขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
ตาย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 
นี่ครับ ยิงหัวคือกันเลยครับ เสียดาย อันนี้บ่พอหางหักอีก
ครับผมก็
ไปเดี๋ยวมีแก่โตไหมครับผม
แก้ตัวใหม่
แก่โตไหมแก่โตไหม
บ่ประสบผลสำเร็จ อ่ะมีหยังปิดคลิปฝากพี่ฟังร่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับในการจุดบั้งไฟเดี๋ยวสิเฮ็ดมาแก้โตครับผม อันนี้แตกหัวครับ ไป ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ